สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับชัย ดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในวันที่18กันแล้วนะครับเนาะอ่ะงวดนี้นะฮะคลิปนี้ก็สูตรเนี้ยนะครับสถิติ4งวดติดนะงวดนี้ลงงวดแรกวันที่18เนี้ยนะครับก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับเนาะอ่ะก็6ชุดเท่านั้นนะไม่มากไม่ไม้นะฮะกำลังพอดีนะครับเนาะเข้ามาตั้งแต่ในวันที่9กันแล้วนะครับหลัก10เด่น2ตัวนะฮะหลักหน่วยเป็นเด่น3ตัวนะครับเนาะจับได้6ชุดนะส่วนผลที่ออกก็จะเป็นในที่นะครับ5 5 4นะครับแล้วก็5 7นะครับก็มาในตัวกลับนะในชุดนี้7 5 5 7งวดที่2ถัดมานะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยนะครับก็ผลที่ออกก็เป็นในที่ใน93แล้วก็18นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็มาในที่ใน9339นะเป็นในตัวกลับนะ2งวดติดๆเลยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับวันที่13นะผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ใน94 98นะครับอันนี้ก็มา4994นะเป็นตัวกลับอีกแล้วนะ ส่วนมากมาในตัวกลับนะสูตรนี้นะครับก็ซื้อตัวกลับแล้วกันนะครับเอาหลักหน่วยไปหลัก10นะฮะเอาหลัก10มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็ในที่ล่าสุดนะฮะออกไป4601นั่นแหละนะก็มาเป็นตัวกลับนะครับเนาะแล้วล่าสุดนะฮะจะได้เลขไหนวันที่18นะครับเนาะวันที่18นะ นี่มาดูสูตรนะฮะมาดูสูตรนะครับก็หาในงวดนี้นะก็ไปเอางวดก่อนนะครับเนาะหาในนะครับ ก็หาในหลัก10นะฮะหลัก10เราจะนำนะครับไปที่ในหลักพันนะฮะก็จะคูณด้วยเลขคงที่3หลักร้อยคูณ2นะครับ2หลักเท่านี้เลยนะครับ93เป็น27 0คูณอะไรได้0นะครับ7บวกกับ0ก็จะได้7นะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มนะครับ เพิ่มแต้มไปนะฮะก็จะเป็น7เพิ่มไปก็จะได้8ได้แล้วครับนะฮะสลับในเลขเด่น2ตัวมา1ตัวนะ อันนี้เอาไปอยู่ในหลักหน่วยเลยแล้วกันนะฝั่งนี้ นะครับแล้วหาในหลัก หน่วยนะครับเนาะก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่2แล้วก็หลักหน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่9เลยง่ายๆนะ2หลักเท่านั้นเลย นะครับแล้ว1 2ได้2 แล้วก็6 9เป็น54นะครับ2บวกกันกับ4ก็จะเป็น6ถึงขั้นตอนตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่มลด บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็เพิ่มไป1แต้มนะเป็น7ลดแต้มนะฮะจาก6ก็จะเป็น5นะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน5 4 5 7นะก็มาในที่ใน7 7 5 5 7นะครับ นั่นแหละนะครับสูตรง่ายๆเลยถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะฮะก็นำในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่3หลักร้อยนะครับคูณด้วย2 5 3เป็น15นะครับ4 2เป็น8นะก็จะได้5บวกกันกับ8เป็น13นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4นะได้3กับ4นะฮะเนาะ ส่วนนะครับในอีกหลักหนึ่งนะเด่น3ตัวนะครับก็จะนำในชี้ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่2แล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ3 2เป็น6นะครับ7 9เป็น63นะครับ6บวกกันกับ3นี่ก็จะเป็นในที่ใน9นะ สูตรบอกเพิ่มแต้มนะ9เป็น0ลดแต้ม9ก็จะได้8นะครับ8 9 0นะผลที่ออก9 3 1 8นะนี่3นี่9นั่นแหละเอานี้เป็นหลัก10เนาะ9นี่3นั่นแหละนะครับ9 3 1 8ถัดมานะฮะหาในงวดถัดมานะครับก็เอาเหมือนเดิมเลยนะฮะหลักพันคูณด้วยเลขคงที่3หลักร้อยคูณด้วย2นะครับ9 3เป็น27นะครับ3 2เป็น6นะครับ7บวกกันกับ6เป็น13นะเพิ่มแต้มไปก็จะได้4นะครับเนาะเอานี้เป็นหลักหน่วยเลยแล้วกันนะครับส่วนในหลัก10นะฮะหลักหมื่นคูณด้วย2หลักหน่วยคูณด้วย9นะครับ3 2เป็น6นะครับ8 9เป็น72นะ ก็6บวกกันกับ2นี่ก็จะเป็น8เพิ่มแต้มไปนะฮะแล้วก็ลดแต้ม นะครับได้7 8 9นะนั่นแหละนะผลออก9 4 9 8นะครับใน9ใน4นะ นี่แหละแบบนี้แหละถึงจะมาตรงๆนะครับเดี๋ยวถัดไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยหลักพันนะครับหลักพันก็จะเป็นในที่ใน3หลักร้อยเป็น2นะครับ9 3เป็น27นะครับ4 2เป็น8นะครับ7บวกกันกับ8เป็น15นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะได้6นะฮะ5กับ6นะครับในตัวเด่นใน2ตัว ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ตัวเด่น3ตัว นะครับ หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่2นะครับหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ6 2เป็น12นะครับ8 9เป็น72นะครับ2บวก2ได้4นะครับ เพิ่มแต้มเป็น5นะครับลดแต้มไปเป็น3 3 4 5นะครับ หลัก10นะฮะแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลออกนะครับ4601นะครับถ้าตรงนี้หลัก10นะก็เป็น4 6นะครับนี่ แล้วก็ล่าสุดนะฮะสำหรับในนะครับงวดที่จะถึงนี้วันที่18นะครับเนาะในหลักพันนี้จะคูณด้วย3หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่2นะครับเหมือนกันนะครับ4 3เป็น12 4 6 6 2เป็น12นะฮะ2บวก2ได้4นะสูตรเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น5ในหลักหน่วย ส่วนในหลัก10นะฮะก็นำหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่2แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ3 2เป็น6นะครับ1 9ได้9 6บวก1 9เป็น15นะเพิ่มแต้มนะเป็น6ลดแต้มนะก็จะเป็น4นะ4 5 6นะครับ4 5 4 5 6 4 5 4 5 6จับ2ตัวนะครับจับ2ตัวก็จะได้นะครับในที่4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6จะออกเลขเดิมหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเข้าอีกไหมนะครับสูตรนี้ก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับวันนี้ลงงวดแรกเนาะงวดแรกก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับส่วนสถิตินี้ก็มานะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่าเอาหลักหน่วยไปหลัก10นะฮะ นี่4 6เนี่ย มาในตัวกลับนะสูตรนี้นี่ หรือใครอยากจะซื้อตรงๆเลยก็ได้นะเผื่อมันจะมาตรงๆนะครับในสูตรตรงนี้ ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกกันแล้วกันนะสำหรับในวันนี้นะครับของหวยลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วใครไม่ถูกเนาะงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันครับในคลิปนี้สูตรนี้นะครับเราขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ